เฮ้ยให้มันได้อย่างงี้เซ่เชก็ทำได้ไม่เลวนี่เจ้าหนูแต่นี่มันคือสงครามและในสงครามก็มีคนตาย เอาละเตรียมพร้อมยิงได้เลยพวกแกโทษทีนะแต่คราวนี้พวกแกไม่รอดแล้วว่ะ <laughs> อ่าดูสินั่นใครเจ้าหนูนักฆ่าคู่ขาสุดที่รักของแกนี่เองนี่พวกแกคงไม่ได้เป็นกันจริงใช่ไหมเนี่ย นี่คงมีแค่ทางเดียวแล้วสินะ งั้นก็เข้ามาเจ้าพวกเด็กโปก <laughs> เจ้าพวกเด็กโปก
Three, two, one, go!
พวกแกจะไม่มีทางที่จะถอยหนีออกไปจากที่นี่ได้นี่คือการต่อสู้สุดท้ายที่พวกเราอยากให้พวกแกตาย
พวกเราจะไม่มีวันที่จะยอมให้พวกแกมาฆ่าง่ายๆนี่คือการต่อสู้สุดท้ายที่พวกเราต้องเอาชนะให้ได้คิดว่าพวกขี้แพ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 ้อย่างพวกแกนั้นจะไปทำอะไรได้เตรียมรอรับความตายอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ยังไม่แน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 ่ถ้าพวกแกนั้นยังคิดว่าจะชนะได้มันคงจะไม่ง่ายได้อย่างนั้นหรอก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 พวกเราจะไม่แพ้ฉันจะไม่แพ้ไม่ยอมท้อแท้ถ้าพวกของแกนั้นคิดว่าแน
พวกเรายังไม่แพ้ ถ้าพวก ทีนี้เรามารวมร่างอีกครั้งโดยในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนั้นที่เราแพ้ยับ พวกแกมันก็แค่ไอ้พวกขี้แพ้ไม่มีใครแลลองเล็บก็แย่สู้กันครั้งนี้พวกแกต้องเล็บและไม่มีชิ้นดีพวกแกนั้นจะไม่เข้าใจกับสภาพเป็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
่จริง ทั้งปืนยิงไกลและก็ปืนยิงไกล
พร้อมลั่นจนกว่าพวกแกจะตาย
แกนั่นแหละที่ไม่เข้าใจมาลองดูรอบตัวก่อนไหมทั้งอาวุธยิงไกลและอาวุธยิงไกลใช่ว่าจะสู้เพื่อนเราได้
ก็ พวกแกนั้นช่างดื้อด้านจริงๆวิ่งเต้นและกระโดดไปมาเหมือนลิงจะให้หนึ่งต่อร้อยหรือจะหนึ่งต่อพันมันก็คงไม่มีค่าเท่ากัน
ถึงพวกแกน่าจะมาเป็นพันหรือมีกองกำลังอาวุธครบครันต่อให้มาเป็นร้อยหรือจะมาเป็นพันอีกคนเราก็สู้ได้ไม่ไหว
พวกแกจะไม่มีวันที่จะรอดหนีออกไปจากที่นี่ได้นี่คือการต่อสู้สุดท้ายที่พวกแกถูกคนจะไม่รอดแก
เดิมพัน เราจะไม่แพ้พวกเราจะไม่มีวันที่จะยอมให้พวกแกมาฆ่าง่ายๆในการต่อสู้สุดท้ายครั้งนี้มันคงต้องจบลงได้สักทีสินะ
ไม่ รอด แน่ ฮะ ไม่เลวนี่เตรียมระเบิดทำลายได้ไม่มีทางจะหนีได้อีก
พวกแกน่าจะต้องพ่ายแพ้แน่ไงเราก็ต้องชนะแน่แก
ยัง เรานั้นจะไม่ยอมท้อแท้และเราจะไม่ยอมแพ้พวกแกนะ
ต้องเสียใจ พวกแกนั้นสู้เราไม่ได้และนี่คือการสู้ครั้งสุดท้าย